8 สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับพระวิษณุ 1. คนไทยมักจะเรียกพระวิษณุว่าพระนารายณ์ โดยพระองค์มีพระมเหสีคือพระแม่ลักษมีค่ะ 2. พระวิษณุเป็นหนึ่งในพระตรีมูรติเช่นเดียวกับพระศิวะและพระพรหมค่ะ 3. ในคติโบราณของหลายประเทศในเอเชีย เชื่อว่าพระมหากษัตริย์คือร่างหนึ่งของพระวิษณุค่ะ 4. พระวิษณุมักจะมีรูปลักษณ์เป็นชายหนุ่มผู้สง่างาม มีสี่กร และทรงครุฑหรือพญานาคเป็นพาหนะค่ะ 5. ศาสตราวุธที่พระองค์ถือบ่อยที่สุดได้แก่หอยสัง จักร คทา พระขรรค์ ลูกศร ธนู และดอกบัวค่ะ 6. พระวิษณุมีร่างอวตารทั้งหมด 10 ร่าง หรือที่เรียกว่าดาวตารค่ะ 7. ปางรามาวตารน่าจะเป็นปางที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุด ก็คืออวตารเป็นพระรามในรามายณะเพื่อปราบทศกัณฐ์ค่ะ 8. การบูชาและการระลึกถึงพระวิษณุจะช่วยเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรือง ความสุข และช่วยปกป้องจากอันตรายต่างๆ ค่ะ รายละเอียดอยู่ในคลิปเต็มตามลิงก์ด้านล่างนะคะ